ชาวราศีสิงห์ฮะถึงเวลาดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของเรานะครับโคจรย้ายไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับมันมีเรื่องดีๆสามเรื่องครับเรื่องที่น่าชื่นใจเรื่องที่เราสามารถเอาไปต่อยอดนะครับหรือเกิดประโยชน์ต่อเราได้นะครับสามเรื่องมีดังนี้คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหานะฮะจากนี้ไปประมาณกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนสิงหานะถ้าจะจำง่ายๆนะครับมีเรื่องแรกคือเรื่องของ โอกาสใหม่ๆนะครับในการได้เงินนะครับมีโอกาสได้รายรับพิเศษนะฮะ งานที่อยู่เบื้องหลังก็ได้หรือง่ายๆคืออาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์ มีคนทาบทามให้ทำงานบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม หรือมีโอกาสนะครับในสิ่งที่เราต้องการแล้วได้ทำพอดีหรือสมมติว่าเรากำลังขาดเงินนะครับเพิ่งผม เชื่อว่าคนราศีสิงห์ช่วงนี้ติดติดขาดกิ๊กกิ๊กกักกักครับเรื่องของเงิน เป็นพิเศษถูกไหมครับ ทีนี้ครับมันก็จะมีรายรับพิเศษในส่วนนี้เข้ามานะฮะถ้าใครค้าขายใครทำงานบริการใครทำงานอะไรก็ตามนะครับงาน service กันอะไรก็ตามจะมี โอกาสมีลูกค้าเพิ่มเข้ามานะครับแบบที่ไม่คาดคิดนะฮะ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ใครเขาก็มองว่าเออเศรษฐกิจไม่ดีนะครับหรือว่าเงินมันน่าจะได้ยากๆนะฮะอยู่ๆเรามีโอกาสได้เงินในส่วนที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมานะฮะเราอาจจะเงินนะครับไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วมันเป็น กำไรย้อนสะท้อนย้อนกลับมานะครับหรือถ้าหาโอกาสอะไรใหม่ๆในช่วงจากนี้ไป ก็จะได้โอกาสเหล่านั้นนะครับหรือว่าทำสิ่งเหล่านี้จากนี้ไปหนึ่งเดือนสำเร็จนะครับ บางทีอาจจะเป็นงานออนไลน์นะฮะบางทีอาจจะเป็นงานที่มีคนวานให้ช่วยเหลือนะฮะหรือบางทีอาจจะมีไอเดียที่เราอยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษแล้วเราก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้นะครับบางคนเรียกว่างานหลังบ้านนะครับงานที่ไม่ได้เปิดตัวกันนะครับบางทีเราทำงาน ไปเป็นผู้ช่วยหรือว่าอาจจะมีงานอะไรที่เราทำแบบไม่ได้แบบให้ใครรู้นักนะฮะแต่แท้จริงมันก็เป็นหนึ่งในทีมงานหรือหนึ่งในผลงานของเรานะครับแล้วประสบผลสำเร็จ บางทีนะครับผมก็นึกถึงอย่างว่าไม่ว่าเพื่อนจะทำงานอะไรก็ตามเพราะแต่ละคนก็มีเป็นสิงห์ ทำงานราชการสิงห์ทำงานฟรีแลนซ์สิงห์ทำงานเอกชนนะครับหรือสิงห์รัฐวิสาหกิจนะฮะหรือสิงห์เป็นพ่อบ้านบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางการเงินมันแตกต่างกันถูกไหมครับแต่ที่สำคัญข้อหนึ่งที่เห็นชัดเจนคือมีดวงได้เงินพิเศษ จากการทำงานหรือการช่วยเหลือใครหรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่เราทำแล้วสำเร็จบางทีเพื่อนๆอาจจะ ปูการตลาดหรือว่าหาช่องทางการเงินล่วงหน้าไว้นะครับในก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ แล้วมันก็จะมีผลสำเร็จนะครับในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด นี้นะครับไปจนถึง สิบเจ็ด สิงหาหน้านะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะข้อแรกนะฮะนี่คือข้อที่สองต่อมาข้อที่สองนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะเรียกว่า เริ่มมีไอเดียใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าคนราศีสิงห์เป็นมนุษย์ที่ชอบคิดชอบทำนะครับสิงห์คือธาตุไฟนะฮะ ไฟมันอยู่ไม่นิ่งครับ มันมักจะหาอะไร ทำได้ตลอดเวลานะฮะให้ราศีสิงห์ไปแบบนั่งนั่งนอนนะฮะไอ้พักผ่อนนักร้อนนักสามวันเจ็ดวันนะฮะโดยที่เที่ยวอย่างเดียวนะครับหรือพักผ่อนนอนอย่างเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าไม่กี่วันก็จะรู้สึกแบบอยาก หาอะไรทำอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีสิงห์ผมเลยมองว่าเราอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้น หรือมีไอเดียอยู่แล้วเอาไปต่อยอดเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม และมีความคืบหน้านะฮะบางคนอาจจะเป็นการวางแผนนะครับในการทำธุรกิจ วางแผนในการหารายได้ทางอื่น วางแผนที่จะทำอะไรให้กับบ้านให้กับครอบครัวให้กับเรื่องส่วนตัวหรือเรามีใฝ่ความใฝ่ฝันอยากทำอะไร เป็นพิเศษส่วนตัวของเรานะครับบางคนไปลงคอร์สเรียนก็มีนะครับมันเหมือนกับว่า กำลังจะพัฒนาตัวเรากำลังพัฒนาธุรกิจการงานหรือครอบครัวเรานะครับบางคนจะเรียกว่า กำลังหาความรู้เรื่องอื่นที่ไม่ใช่งานที่เราทำประจำอยู่นะครับซึ่งใดๆทั้งหลายแหล่ผมมองแล้วว่าทำได้ทำดีและทำสำเร็จนะครับจะให้สบายใจในส่วนนี้ได้นะครับข้อต่อมาครับข้อที่สามมันเป็นเรื่องเก่าๆนะครับคนเก่าๆนะฮะลูกค้าเก่าๆนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าๆจะมีโอกาสที่จะกลับมาพบเจอกันนะครับในรูปแบบต่างๆเราก็ลองนึกดูว่า อาจจะเป็นคนที่หายไปนานนะฮะติดต่อกลับมาอ่านี่ก็ได้ หรือจะเป็นคนที่ เพื่อนหรือคนรู้จักมาชวนทำโครงการอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าชวนทำโปรเจกต์นะครับ มีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าเราคว้าไว้ได้ก็คว้าไว้นะถ้าเราสะดวกนะครับเพียงแต่ว่านี้เห็นได้ชัดเจนว่า อย่างน้อยเรามีอะไรให้ทำใหม่ๆเกิดขึ้นแน่ๆ และสามารถทำได้ทำได้ดีทำได้สำเร็จนะฮะฉะนั้นสบายใจในเรื่องของการพบเจอ คนที่เราจะเจอจากนี้ไปนะครับรวมถึง บางทีโปรเจกต์ที่เราเคยคิด หรืองานที่เราเคยอยากทำมานะครับไอเดียที่เราเคยวางแผนไว้แต่รอจังหวะ ว่าเออจังหวะประเหมาะข้อดีนะครับจะเอามาทำนะครับก็กลายเป็นช่วงนี้นะฮะเหมาะนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆจากนี้ไปเพราะว่าในช่วงนี้ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะฮะพูดคุยอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟัง และอย่างน้อยคนก็ยังรับฟังเรานะฮะหรือว่าทำตามเราในบางเรื่องได้นะฮะ ฉะนั้นจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือหรือจะปรึกษาหารือเรื่องสำคัญสำคัญอะไรใคร ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็สำเร็จโปรเจกต์ใดๆที่เคยคิดไว้ออกมาก็มีโอกาสสำเร็จ การแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสิ่งใดก็ตามก็สามารถแก้ปัญหาได้ จังหวะดาวเกี่ยวข้องผมจะนึกถึงอย่างว่าช่วงนี้นะครับ บางทีเราอาจจะชวนใคร มาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือมาทำอะไรด้วยกันนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จ และมีดวง อันนี้ต้องเรื่องของเรื่องของความรักนะฮะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมี ถ่านไฟเก่านะฮะก็จะมีคนเข้ามานะครับแต่อันนี้ก็ไม่ซีเรียสฮะเพราะว่าผมเชื่อคนราศีสิงห์ค่อนข้างมั่นคง ค่อนข้างจะรู้กรอบว่าควรทำหรือระยะห่างในการคุยอะไรกันแค่ไหนฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ซีเรียสแต่ว่าก็ต้องบอกให้ฟังว่าเราจะเจออะไรเก่าๆนะครับหรือเจอไม่ว่าจะเป็นคนหรือได้กลับไปสถานที่ที่ไม่ได้ไปมานาน ได้ทานข้าวร้านอาหารที่เออไม่ได้ทานมานานแล้วคือมันเป็นการย้อนอดีต เล็กน้อยนะครับในชีวิตที่มีอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ทำอะไรก็ตามผลลัพธ์ถือน่าพอใจนะครับนี่คือ เรื่องราวฮะทั้งสามสิ่งนะครับที่เกิดประโยชน์เราครับในช่วงดาวอาทิตย์ย้ายนะฮะจริงๆมันมีหลายเรื่องนะครับผมคัดกรองเอามาประมาณนี้นะฮะโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ